รายละเอียดของเงินดิจิตอลวอลเล็ตครับ กดคลิกหนึ่งครั้ง แวบไอ้ยะเก๋อ่ะ เห็นไหมง่ายนิดเดียวครับผม ในการทำ present นะครับ เราก็สามารถนะครับแหมเห็นไหม มีย่อมีหายปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอ่าเห็นไหมลูกเล่นลูกเล่นเราเยอะ ลูกเล่นเราเยอะ สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งที่ช่อง wannice นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะเป็นคอนเทนต์ในการทำ POWERPOINT นะครับผมแต่เรื่องราวเนี่ยนะผมกำลังคิดว่าเอ๊ะจะทำเรื่องอะไรดีนะสำหรับวันนี้นะครับผมก็มองว่าเรื่องของเงินดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะครับเราจะทำเรื่องนี้นะครับ present ให้เราเข้าใจง่ายๆนะครับเผื่อเราอยากจะเล่าให้ประมาณว่าให้เพื่อนฟังให้ครูฟังให้พี่น้องฟังให้ญาติพี่น้องฟังว่าเอ๊ะไอ้งบประมาณนะครับผมที่เขาจะเอามาแจกเนี่ยมันมาจากตรงไหนมันจะแบ่งซอยยังไงนะครับผมเพื่อให้ให้เข้าใจง่ายเนี่ยเราก็จะทำการนำเสนอผ่าน POWERPOINT นั่นเองครับส่วนเนื้อหาจะเป็นยังไงนั้นมาติดตามรับชมกันเลยครับ อันดับแรกเลยนะครับผมเราก็จะทำการนะครับเปิด POWERPOINT ขึ้นมาเนาะส่วนคำว่า click to add title เนี่ยนะครับในสองช่องนี้นะครับผมจะลบทิ้งเลย อ่ะลบทิ้งไปก่อนนะครับผมจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาเป็นตัวของอะไรดีนะออกแบบอะไรดีเอาเป็นตัววงกลมก็แล้วกันนะครับมานี้เนาะเดี๋ยวผมขอสร้างวงกลมหนึ่งอันนะครับแล้วก็ทำการกด Ctrl C เลยแล้วก็ Ctrl V ครับขึ้นมาอีกหนึ่งอันแล้วเนาะอันนี้เดี๋ยวผมจะขอเปลี่ยนสีหน่อยแล้วกันนะครับเอาเป็นสีออกเทาๆแล้วกัน ทุนเทาหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ทุนเทานะครับทุนเนี่ยไม่รู้แหละเงินมาจากไหนนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับอันนี้ผมก็จะเอาสีเทาไปวางข้างบนนะครับแล้วก็ทำการย่อเขาสักหน่อยนึงนะครับให้เล็กจาก จากข้างบนหน่อยนะนะครับนะครับเดี๋ยวนะมันแลมืดไปหน่อยนะชีวิต อนาคต ถ้าไทยมันมืดๆอย่างนี้ป่ะ <laughs> ไอ้สว่างหน่อยแล้วกันเนาะเอาประมาณนี้แล้วกันนะประมาณนี้นะครับไม่ขาวมากไม่เทามากนะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็ทำการขยายเขาหน่อยครับขยายเขาหน่อยนึงอ่าโอเค นะครับประมาณนี้เนาะเอาให้อยู่กึ่งกลางนะครับกึ่งกลางของงานนะโอเคขึ้น center แล้วครับต่อไปนะครับผมก็จะเอาตัวสี่เหลี่ยมนะครับขึ้นมาสร้างหนึ่งอันนะครับผมนะประมาณนี้ครับนะครับ โดยสี่เหลี่ยมของผมเนี่ยนะครับผมนะทางด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยนะครับจะมีขนาดเท่ากับด้านขอบข้างๆเลยแต่ผมจะไม่เอาตัวของตัว outline ครับเพราะฉะนั้น no outline เลยครับมันก็จะประมาณนี้นั่นเองครับจากนั้นเนี่ยไอตัววงกลมของเราครับสีน้ำเงินข้างบนเนี่ยนะครับเห็นรู้เห็นกันหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวผมซูมให้ดูหน่อยก็ได้นะครับ นะครับประมาณนี้นะครับไอตัวน้ำเงินของเราเนี่ยนะครับที่เราทำกันไว้นะครับข้างบนเนาะแล้วเนี่ยตัวนี้นะครับผมนะเราก็จะทำการ Ctrl C ขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งครับแล้วก็ Ctrl V มาเลยนะครับอีกตัวหนึ่งเนาะมาวางซ้อนกันอย่างนี้ครับอ่าให้มันเสมอกันนะเห็นไหมครับให้มันเสมอกันนะดูสังเกตดูระยะเอาเองนะครับพอเสมอแล้วเนี่ยไอตัวกลางของเราเนี่ยที่เป็นสี่เหลี่ยมครับกดเมาส์ขวาครับแล้วก็ทำการ send to back เลยครับ send to back นะเห็นไหมครับมาเป็นท่อนแล้วจากนั้นเนี่ยนะครับคลุมทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ทำการจัดกลุ่มให้เขานะครับตั้งกลุ่มเลยนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะย่อขยายหน่อยแล้วกันเนาะประมาณนี้นั่นเองครับ อ่ะโอเค ทีนี้ข้อมูลที่ผมไปหามาเนี่ยนะครับ งบ สี่จุดห้า แสนล้านนะครับ ที่ทางตัวของรัฐบาลเนี่ยมองว่าเราจะทำเงินดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยเงินมาจากไหนบ้างนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มีด้วยกันทั้งหมด สี่ ก้อนด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเอาข้อมูลตรงนี้นะครับทำการ Ctrl C มา แล้วก็ Ctrl V นะครับผมนะ อันนี้คือ หนึ่ง ก้อนนะ ก้อนแรกผมวางข้างล่างสุดเลยนะครับ ก้อนที่สองวางต่อกันไปอ่าประมาณนี้ครับให้มันเสมอกันหน่อยนะ Ctrl V มา ก้อนที่สามครับ แล้วก็ก้อนที่สี่ครับ วางแบบนี้เลยนี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะตั้งอันนี้แหละนะครับ เป็นหัว guideline นะครับ แล้วก็ทำการเขียนเขาหน่อยนึงนะครับว่างบประมาณใช่ไหม ไม่ใช่งบงบดิจิตอลงบจัดสรรอ่าจัดสรรดิจิตอลดิจิทัลวอลเล็ตอ่านะครับผมนะ ก็ทำการตั้งตัวสอนนะครับ ให้เขาตัวใหญ่หน่อยก็แล้วกันนะครับ เอาตัวฟอนต์ตัวของ เอ็ม เอ็น ไข่ต้มอะไรของผมเนี่ยนะครับ ชอบใช้ฟอนต์นี้นะครับ มันสวยดีนะครับ มองง่ายนะครับผม นี่นะครับ เอาตัวหนาๆหน่อยนะนะครับ แล้วก็จัดตัวของเขาประมาณนี้นะครับ จัดกึ่งกลางให้เขาหน่อยนึงนะครับ อ่า อ่า โอเค ประมาณนี้นะ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้มันวืบลงมาประมาณนี้นั่นเองครับ ทีนี้ก็เอาอะไรอีกดีอ่ะ เอ่อ งบประมาณเนาะ เดี๋ยวผมขอ copy นะครับ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V เข้าเลยนะครับ สี่แสนห้าหมื่นล้านใช่ไหม สี่แสนห้าอ่ะ เดี๋ยวนะ ต้องพิมพ์คำว่า สี่แสนห้าหมื่น สี่แสนห้าหมื่น ต้องประมาณเลขประมาณนี้ ล้านบาท ล้านบาท โอเคนะครับ ประมาณนี้นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเงิน สี่แสนล้านบาทขอตัวใหญ่ๆหน่อยนะ <laughs> ให้สมกับความยิ่งใหญ่อลังการของโครงการเรือธงอ่า ประมาณนี้นั่นเองครับ งบจัดสรร ดิจิทัลวอลเล็ตครับ ราคา สี่แสนห้าหมื่น ล้านบาทนะครับผมนะ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวนะ ผมขอให้มันเลื่อนมาตรงนี้ดีกว่าเนาะนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ เลื่อนมาตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมขอจัดตำแหน่งให้เขาให้เรียบร้อยก่อนนะ ให้ขึ้นตรงนี้นะครับ ให้ขึ้นตรงนี้เนาะ ประมาณนี้นั่นเองครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวมันกึ่งกลางไหม อันเนี้ย อันเนี้ยนะ เดี๋ยวนะ ผมขออันนี้ก่อน อันนี้มัน มัน มันแรม มันแรมไม่ มันไม่ค่อย balance เท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมขอหลังนิดนึง โอเค อันนี้ผมว่ามันจะใหญ่ เดี๋ยวผมขอขยายหน่อยแล้วกันนะ ขยายชนสุดเลย ให้มันอยู่กึ่งกลางครับ อันนี้ก็ขอขยายหน่อยแล้วกันเนาะ นะครับ ให้อยู่กึ่งกลาง มันจะสวยไหมเนี่ย กึ่งกลาง เอาขอตัวสอนเล็กหน่อย ใหญ่ไปหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอันนี้ผมต้องการให้มันขยายออกด้วยนะครับ ขยายออกสวยๆเลยนะครับ สวยๆเลยประมาณนี้นั่นเองครับ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ ข้อความที่ผมต้องการนะครับ ผมก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ขยับให้เขามาหน่อยนึง อันนี้ขอย่อเข้ามาประมาณนี้ก็พอนะครับ เออ เดี๋ยวมันจะกินพื้นที่ตัวของรูปภาพตรงนี้ไปเนาะ ขอโอเคนะครับ ให้มันเสมอเสมอกันนะครับผม โอเค สวยแล้วนะครับผมนะ สวย สวยนะ ไม่ใช่สวยแล้ว สวยแล้วนะครับผม จากนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะทำการเอ่อ copy เลยนะครับ copy ซีนนี้นะครับไอตัวสไลด์เนี้ย Ctrl V วางเข้าไปนะครับผม จากนั้นเนี่ยนะครับเราจะหมุนนะครับผมตัวของวัตถุของเรานะครับหมุนมันอย่างนี้นะครับ ผมจะมาวางข้างบนนี้นะนะครับ เจ๋งเลยเจ๋งเลยนะครับวางประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวของตัวสุดท้ายเนาะหมุนเข้าหมุนหน่อยอ่าประมาณนี้ครับเอาวางอย่างนี้ โอเค อันนี้ครับขอหมุนเข้าหน่อยนึงปื๊ดโอเคนะครับ ให้เขามาต่อกันแบบนี้คล้ายๆเหมือนโครงกระดูกที่มันถูกเปิดเผยออกมาว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนั่นเองประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ขอขยายไปอีกหน่อยแล้วกันเนาะ ขยายเยอะไปไหมอันนี้อันนี้มันไม่ค่อยหมุนเลยเดี๋ยวผมขอหมุนอันนี้หน่อยนึง อ่ะประมาณนี้ดีกว่า นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ต่อมาตรงนี้ อันนี้ก็นะครับผมขยายเยอะไปไหมผมไม่รู้ว่ามันแรงแรงขยายเยอะไปอ่ะไม่สวยไม่สวย อันนี้มันต้องเยอะอันหน่อยแล้วกันเนาะ โอเคโอเคนะครับจัดเรียงให้ดีนะครับจัดเรียงให้สวยๆแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมขอจัดเรียงให้มันเก๋ๆหน่อยให้มันแลดูเป็นมืออาชีพหน่อยนะครับประมาณนี้ประมาณนี้ อ่ะโอเค ประมาณนี้นั่นเองครับขยายมาแล้วเนาะผมก็ทำการชี้เลยครับตัววัดผลนะ อ่าวัดผลอันนี้ก็คือประมาณว่าพอข้อมูลประมาณนี้นะครับพอมาหน้าแรกก่อนนะข้อความนี้นะครับเอาขึ้นไปข้างบนเลยนะครับลงขึ้นไปอันนี้หน้านี้นะครับหน้านี้เนาะข้อความก็ ยุบลงไปเอ้ยไม่เอาเอาขึ้นมาดีกว่าเดี๋ยวผมให้มันหายไปดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องข้อมูลในส่วนของตัวที่สองมาวางนะครับเอาวางนี้ก่อนมาวางนี้ก่อนดีกว่า โอเคแล้วอันนี้ก็ค่อยๆเลื่อนไปประมาณนี้นะครับแล้วก็มีข้อมูลเข้ามาใส่อ่าเก๋กว่าประมาณนี้ครับเก๋กว่าเนาะจากนั้นก็เอาข้อมูลมาใส่ตัวของตัวบ่งชี้นะครับเอาตัวชาร์ปบ่งชี้มา ตัวไหนดีอะที่เป็นตัวลูกศรขอเป็นตัวลูกศรเก๋ๆก็แล้วกันนะครับเอาสักประมาณตัวนี้นะเอาตัวนี้นะครับผมเอาตัวนี้กันเนาะชี้ลูกศรมา ชี้ผิดทางต้องชี้ไปทางนี้ อ่ะประมาณนี้ครับแล้วก็จะทำการขยายตัวของ เอาไลน์ของเขาหน่อยนะครับหนาสักประมาณสามเลยแล้วกันเนาะก็ได้ตัวใหญ่หน่อยนะครับสีน้ำเงินก็ได้ครับสีเดียวกับตัวนี้แหละก็ได้สวยๆหน่อยนะครับแล้วก็ทำการใส่ข้อความเลยครับว่างบประมาณมาจากไหนบ้างนะครับแล้วก็จะทำการ copy ครับนี่นะครับผมนะ แล้วก็ใส่ข้อความเลยครับ ผมจะใส่ข้อความตรงนี้เลยนะครับว่าเป็นงบประมาณการของปีหนึ่งสองห้าหกเจ็ดนะครับผมนะแล้วก็ทำการปรับตัวสองนะครับเอาตัวเป็นฟอนต์นะครับ เอ็ม เอ็น เอาไข่ต้มเลยนะครับ copy เลย แล้วก็อันนี้ผมขอเป็นตัวเล็กๆหน่อยนะครับเพราะว่าเราจะไฮไลท์คือในส่วนของยอดเงินตรงนี้นั่นเองครับ โอเคนะครับผมล้านบาทเนาะรอบอ รอบอจุดนะครับล้านบาท อ่ะโอเคครับอันนี้ก็ขอเป็นตัวหนาๆเลยนะขอตัวหนาๆเป้งๆเลยนะครับสำหรับคำว่าหนึ่งล้านไอ้แสนล้านบาทเลยนะครับตัวหนาๆหน่อย อ่ะโอเคประมาณนี้ครับสวยเลยนะครับสวยเลย ประมาณนี้ โอเคครับ Copy เลยครับ Ctrl C มา Ctrl V วางมา ถูกแบ่งเป็นสี่งบนะครับสี่ก้อนนะครับ ก้อนที่สองก็มาจากในส่วนของบริการไอ้บริหารจัดการ เขียนว่าบริหารอ่ะ copy มาแล้วกันนะครับขี้เกียจพิมพ์ บริหารจัดการนะครับผมนะบริหารจัดการงบนะครับผม มันต้องเขียนบริหารจัดการงบปีหกเจ็ดด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอตัวสอนเขาหน่อยนะอันนี้ขอตัวคอมมาหน่อยเนาะนะครับจะได้มองง่ายๆนะครับผมนะ ปีหกเจ็ด ปีหกเจ็ดอ่ะโอเคครับอันนี้ก็ขอเป็นคำย่อนะครับไหนๆมันจะเป็นคำย่อแล้วก็ย่อให้เหมือนกันเลยแล้วกันเนาะประมาณนี้ครับอ่ะโอเค copy มาอีก copy มาแล้วนะครับ Ctrl V วางเลย ไม่ใช่สิอันนี้มา copy มา อันนี้ด้วย copy มา Ctrl C Ctrl V วางมาโอเคขยายมาวางครับวางเก๋ๆนะสวยๆนะครับประมาณนี้นั่นเองครับอ่ะโอเคงบกายลบงบกลางไม่ใช่งบงบกลางปีงบรายจ่ายเขียนว่างบรายจ่ายนะครับใช่ไหมโอเคงบรายจ่าย งบราย งบ รายจ่าย ปีหกเจ็ดนะครับผมยอดเงินก็ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทนะครับ ก็ประมาณนี้ครับวางไปเลยนะครับล้านบาทเนาะแล้วก็บริหารจัดการงบนะครับบริหารจัดการงบปีหกแปดนะครับเออหกแปดนะครับอันนี้ก็เป็นปีหกแปดด้วยเช่นกันเนาะนะครับคาบเกี่ยวกันนะครับผมอันนี้ก็หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม สองเดี๋ยวนะลบตรงนี้ก่อน หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง สาม สองนะครับผมแล้วก็สามร้อยเนาะ สามร้อยนะครับโอเคแล้วลบเลขสี่ออกนะครับประมาณนี้นะครับขยายเขาหน่อยนึง อ่ะโอเคให้อยู่ประมาณนี้นั่นเองครับได้แล้วเนาะจริงๆนะแหมลูกศรมันน่าจะชี้ตรงนี้หน่อยนึงนะมันทำได้ไหม เดี๋ยวเผื่อท่านผู้ชมบอกว่าเอ้ยทำไมลูกศรมึงไม่ชี้วะ เดี๋ยวผมเอาทำตัวชี้ให้ได้นะครับเดี๋ยวนะทำชี้ให้ดูนะครับลากไปปั๊บนะครับประมาณนี้อ่ะเห็นไหมเราทำได้หมดแหละนะครับแล้วก็ปรับตัวของเวทให้มันตัวหนาหน่อยนะสามนะครับอันนี้ก็ขอลบทิ้งก่อนนะเราเอาตัวชาร์ปตัวใหม่นะเอาตัวของเอ่อ insert มานะครับตัวของในตัวลูกศรนะอะไรผมเลยกดผิด สักครู่นึงครับ หากมีเสียงหมาลบเอ่อขอขอไปด้วยนะครับพอดีหมาผมมันก็ค่อนข้างที่จะเสียงดังนะครับผม อ่ะประมาณนี้นั่นเองครับเอาเป็นเส้นเบอร์สามนะครับผม โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นก้อนนี้เนาะอันนี้เราก็ลบทิ้งเลยนะครับแล้วก็เอาตัวลูกศรนะครับตัวนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่าไม่ใช่อันนี้ดิผิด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 ต้องอันนี้ต้องอันนี้ เออนะครับให้มันชี้อย่างนี้อ่านะครับผมแล้วก็จะทำการปรับตัวให้มันหนาด้วยเช่นกันนะครับ โอเคประมาณนี้นั่นเองครับเห็นไหมเก๋ๆเลยครับจากนั้นนะครับผมในส่วนของข้อมูลตรงนี้นะครับให้ทำการจัดกลุ่มเขาเลยนะครับ จัดกรุ๊ปเลย Ctrl C มาครับ เดี๋ยวนะขอจัดกรุ๊ปก่อนขอจัดกรุ๊ปก่อนลืมลืมลืมต้องกรุ๊ปก่อนครับกรุ๊ปก่อนเนาะนะครับเราจะ copy ทั้งกรุ๊ปนะ Ctrl C มา มาวางนี้ครับ Ctrl V นะครับแล้วเอาเลื่อนเขาออกไปนะครับออกไปตรงๆเลยนะครับเลื่อนไปตรงๆนะให้มันตรงนะครับ โอเคนะครับเพราะผมต้องการพอถึงมาซีนนี้ปุ๊บขยายออกนั่นเองครับพอเสร็จแล้วนะครับผมเราก็สามารถครับคุมสองอันนี้เนาะหนึ่ง สองเนี่ยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ transition นะครับเราใช้ตัว more อีกเช่นเดิมนะครับผมประมาณนี้ครับอ่ะไปลองรันดูนะครับว่าหน้าตาจะเป็นประมาณไหนนะครับ งบจัดสรรดิจิตอลวอลเล็ตนะครับ สี่แสนห้าหมื่น ล้านบาทนะครับพอกด spacebar หรือกดตัวคลิกที่เมาส์ก็ได้ครับแวบเอ้ยสวย เงินก็ประมาณมาจากงบปีหกเจ็ดนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ล้านบาทงบบริหารจัดการปีหกเจ็ดนะครับผมอีก สี่หมื่นสามพัน ล้านบาทนะครับงบปีหกแปดนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทแล้วก็งบบริหารปีหกแปดนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันสามร้อย ล้านบาทนั่นเองครับเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมอ่ายืดหดได้ยืดหดได้อย่างเก๋อย่างเก๋ถ้าเกิดตัวของลูกศรนะครับมันตรงหน่อยนะมันจะเท่มากเลยนะครับเออแต่ผมไม่ได้ทำตรงครับถ้าทำตรงมันก็แบบจะแบบมานี่อันนี้คือแบบมันมันทับไอ้นี่ไปหน่อยเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอปรับตรงนี้หน่อยแล้วกันเนาะในเมื่ออันนี้มันพุ่งมาผมก็จะเอาตัวของไอ้งบจัดสรรตรงนี้เนาะดิจิตอลวอลเล็ตเดี๋ยวผมเอานี้ขึ้นไปก่อนนะครับเอาขึ้นไปตรงๆเลยก็แล้วกัน ขึ้นไปตรงๆนะครับ อ่าตรงๆนะครับเอานี้ให้หายไปด้วยนะหายไปด้วย ผมมาเลยลงมาตรงมาตรงไหมอ่ะมันเดี๋ยวผมลากมาตรงมาวะเดี๋ยวผมขอลากให้มันตรงๆก่อน ตรงๆต้องตรงๆนะตรงๆนะ เออ เป๊ะหน่อยนึงอ่าโอเคโอเคเอาลงมาอีกลงมาอีกลงมาอีก ลงมาอีกลงมาอีกอ่าโอเคครับประมาณนี้นั่นเองครับผมก็จะให้มันขึ้นมาตรงนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของข้อมูลตรงนี้ก็อาจจะทำให้มันขยายหายไปก็ได้ครับอย่างเช่นประมาณว่า เงินดิจิตอลวอลเล็ตนะครับผมนะรายละเอียดเงินดิจิตอลนะครับ จะใส่ข้อความนะเดี๋ยวผม copy ดีกว่านะครับง่ายดีนะครับ Ctrl C นะครับ Ctrl V เลยนะครับ โอเคนะครับผมจะเขียนว่า เงินดิจิตอลวอลเล็ต เงินดิจิตอลวอลเล็ตนะครับผมประมาณนี้เนาะ รายละเอียดดีกว่าแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะรายละเอียดนะครับรายละเอียดรายละเอียด เอ่อรายละเอียด เอ่อของเงิน จัดสรร ของเงินเอาของเงินพอแล้วแค่นี้พอครับแล้วก็เอาคำว่าดิจิตอลวอลเล็ตขยายใหญ่หน่อยก็แล้วกันนะครับประมาณนี้โอเคนะครับไว้ให้กึ่งกลางให้เรียบร้อยนะผมเดี๋ยวจะเอาใหม่นะครับผมจะให้หน้าแรกขึ้นข้อความแค่นี้พอนะครับแล้วก็พอมาหน้าสองครับไอ้คำนี้นะครับผมให้มันขยายหายไปเพราะฉะนั้นกดตัวของเดี๋ยวผมเอาตัว mod ออกไปก่อนนะนะครับดูของ transition นะครับยกเลิกก่อนนะครับโอเคไม่ต้องใส่อะไรเขาเลยนะในส่วนของตัวนี้นะครับทำการ Ctrl C นะครับ Ctrl C มา มาหน้านี้ครับ Ctrl V วางนะครับแล้วก็ขยายเขานะครับขยายด้วยการกด Ctrl ค้างด้วยนะครับ นะครับ ผมขอขยายเขานะ ขยายแล้วก็ทำการ transition เดี๋ยว home นะครับแล้วก็คลิกขยายเขาเลยนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะครับผมให้เขาขยายไปใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับใหญ่ใหญ่ไปปะใหญ่ไปปะ ประมาณนี้ก็พอครับประมาณนี้ก็พอ โอเคครับแล้วก็ให้เขาให้เขาหายไปเลยนะหายไปเลยอยู่ตรงไหนอ่ะอยู่ตรงที่ Chart Format ครับผมมันจะหายไปได้ไหมเนี่ย มันอยู่ตรงตัวของปกติมันอยู่ตรง Effect ใช่ไหม Effect Transition นะครับ Present ไม่ใช่ดิ มันต้องเป็นตัวถ้าเป็นรูปภาพรูปภาพมันจะเป็นตัวจางหายได้นะผมจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวนะมันต้องมีดิเดี๋ยวนะผมหาก่อนผมจำไม่ได้แล้วนะครับอยู่ในส่วนของดีไซน์ใช่ไหมอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ดีไซน์ตัวของเมื่อกี้ chart format ตัวนี้ตัวฟอนต์อ๋อผมทำฟอนต์สีขาวก็ได้ฟอนต์สีขาวเลยนะครับง่ายดีให้มันขยายแล้วก็เป็นฟอนต์สีขาวนะครับเออใช่ไหมอ่ะ สีขาว สีขาวใช่ no fill no fill ไม่ต้องใส่สี no fill ไม่ต้องใส่สีนะครับประมาณนี้ แล้วขยายอ่ะเรียบร้อยนะครับอ่ะคุมเลยครับคุมเลยนะครับผมแล้วก็ส่วนของ transition นะครับใส่มอดอีกรอบนึง ประมาณนี้เองครับอ่ะไปลองรันดูเลยครับกด เอฟ ห้า ครับผม รายละเอียดของเงินดิจิตอลวอลเล็ตครับกดคลิกหนึ่งครั้ง แวบไอ้ยะเก๋อ่ะเห็นไหมง่ายนิดเดียวครับผมในการทำ present นะครับเราก็สามารถนะครับแหมเห็นไหม มีย่อมีหายปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอ่าเห็นไหมลูกเล่นลูกเล่นเราเยอะลูกเล่นเราเยอะ นะครับ PowerPoint เป็นอะไรที่มากกว่าที่เราคิดเยอะมากเลยทีเดียวนะครับไปลองดูกันแล้วกันเนาะแล้วก็จะดูได้นะครับว่ารายละเอียดนะครับที่เราทำเนี่ยนะครับมันก็จะประมาณนี้ครับใครจะไปต่อยอดทำพีทรง present อะไรให้มันดูเก๋ๆสามารถทำได้เลยเนาะนะครับเราจะเห็นแล้วว่างบประมาณจัดสรรนะครับการจัดการของเงินดิจิตอลวอลเล็ตมาจากไหนนะครับก็มาจากนะครับงบกลางปีหกเจ็ดแล้วก็งบบริหารจัดการปีหกเจ็ดโอ้โหรายละเอียดครบถ้วนนะครับผมนะเก๋มากๆเลยนะอ่ะเมื่อกี้เปิดกดผิดนะครับผมโอ้ยเท่มากๆเลยนะครับผมนะโอเคสำหรับคลิปนี้คงต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับผมหากใครชอบนะครับผมในการทำ present อย่างนี้หรืออยากจะให้สอนอะไรเพิ่มเติมก็สามารถแจ้งกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ PowerPoint นะครับผมในส่วนของ Word Excel นะครับ Photoshop เขียนแอปพลิเคชันเขียนเว็บไซต์นะครับผมเอ่อตัดต่อวิดีโออะไรอู้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวเดี๋ยวผมจะทยอยทยอยสอนให้ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันจะได้รู้ว่ามีอะไรเพิ่มเติมครับโอเคคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับผมไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ